ฝนตกตกมาทำน้ำเต้าหู้ทานกันค่ะ แช่ถั่วเหลือง 300 กรัมข้ามคืนไว้นะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็นำมาปั่นนะคะ เวลาปั่นใส่น้ำลงไป 1 เท่าตัวของถั่วนะคะ ปั่นจนละเอียดค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่หม้อนะคะ ตั้งไฟค่ะ หมั่นคนบ่อยๆนะคะ ไม่ต้องตักฟอง ไม่ต้องตักอะไรออกเลยค่ะ หมั่นคนบ่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวก้นจะไหม้นะคะ ต้มไฟกลางถึงไฟแรงนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดือดค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำเติมน้ำลงไปนะคะ ให้มันหยุดเดือดนะคะ แล้วก็คนต่อไปค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ หมั่นคนอยู่เรื่อยๆ ไม่ให้มันนอนก้นนะคะ แล้วก็รอให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ราดน้ำลงไปเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้รอบนี้เราจะปรับไฟให้อ่อนลงหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆจนเดือดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ค่อยดับไฟค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปกรองค่ะ เอากากออกนะคะ ก็จะเหลือน้ำเต้าหู้ใสๆเข้มข้นค่ะ ไม่มีแป้งไม่มีอะไร แล้วก็ทานกับผลไม้แห้งค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะ